หลายคนอาจเคยสงสัยว่า การทำเพื่อคนอื่นที่เราไม่รู้จัก เราทำแล้วได้อะไร เราจะมีความสุขจริงหรือ และจะมีผู้ที่มอบความสุขแบบนั้นให้กับผู้อื่น เป็นระยะเวลายาวนานได้จริงๆหรือ คำถามนี้กำลังได้รับคำตอบจากสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
เราจะดีคนเดียว มีความรู้คนเดียว มีความสามารถคนเดียว มันเป็นไปไม่ได้ นิ้วมือของเรา10 นิ้วเนี่ย ถ้าแยกกันอยู่กำลังความสามารถของแต่ละนิ้วเนี่ยมีจำกัด แต่ถ้าได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวสามารถที่จะทำงานใหญ่ๆกว่ากำลังของนิ้วนั้นได้ และยิ่งมีงานสำคัญต่างๆ ก็ยิ่งสามารถพัฒนางานต่างๆนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ มีนามเดิมว่า ประสิทธิ์สุทธิพันธ์ กำเนิดในจังหวัดอุบลราชธานี สมัยเป็นเด็กติดตามบิดาไปที่วัดเสมอ และเป็นเด็กที่มีจิตใจใฝ่ต่อการศึกษา จนได้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ
พ่อไม่รู้นึกยังไง พาไปวัด พอถามพ่อว่าไปทำไมพ่อบอกว่าพาไปเอาบุญ พอไปถึงก็ถามพ่อพ่อไหนเดี๋ยวพ่อสัญญาว่าจะพาไปเอาบุญตัวบุญเป็นยังไง พ่อก็มองเห็นพระกำลังเทศอยู่ กำลังเทศอยู่ผมบอกโอ้ยบอกว่าไม่ใช่นั่นพระเทศไม่ใช่ตัวบุญไม่ใช่บุญพ่อยังตอบไม่ได้บอกว่าต้องวันพระหน้า เอาเลยไม่ไปวันนั้นจะมาฟังเทศท่านเทศเรื่องการอริยทรัพย์เราอยากได้ ก็บอกพ่อทำไงถึงจะได้เนี่ยที่ท่านเทศนี่ต้องบวช
ด้วยการปลูกฝังของครอบครัวที่บิดามีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย และเจ้าประคุณใฝ่ในการศึกษาและปฏิบัติธรรม มีปณิธานแน่วแน่ที่จะบวช ได้รับการบรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช 2491 ณ วัดยางน้อย ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ครั้นบรรพชาและอยู่ศึกษาและปฏิบัติธรรม ณ ชาติภูมิสถานเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ได้ย้ายไปศึกษาอบรมพระกรรมฐาน และสนองการบริหารกิจการคณะสงฆ์ ณ วัดมณีวนาราม
เพราะให้ทำงานอะไรก็ตามที่มันลำบากทำอยู่ด้วยกันกับเณรที่วัดมณีวรามที่อุบล40 องค์ พอถึงทำงานโยธา ถ้าพระผู้ใหญ่ไม่อยู่เณรหายหมดเลยเราไม่หายเราทำฟ้ามีตาผู้ใหญ่มีครับ ก็เลยเลือกเราเนี่ย เลือกเรามาเป็นตัวอย่างที่ดี
จำเนียนการต่อมาจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมา วัดจักรวรรดิราชาวาส วรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ได้รับนามฉายาว่า เขมังกโร แปลว่า ผู้กระทำซึ่งความเกษม เจ้าประคุณสมเด็จ สนองงานเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี ตั้งแต่เป็นพระภิกษุพรรษาแรก สนองงานพระศาสนาจนได้รับความไว้วางใจจากพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ให้ดำรงตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ อาทิ เป็นเลขานุการเจ้าอาวาส เป็นเลขานุการหัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 6 เป็นเลขานุการแม่กองงานพระธรรมทูต เป็นเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เป็นเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เป็นเลขานุการประธานอปต.เป็นต้น สนองงานในเจ้าพระคุณสมเด็จ ทั้งในพระอารามและนอกพระอาราม ทั้งในประเทศและในต่างประเทศ หนึ่งในงานประวัติศาสตร์สำคัญคือ ในครั้งที่พระเดชพระคุณ พระธรรมราชานุวัตรหรือหลวงเตี่ย อดีตเลขานุการในเจ้าพระคุณ สมเด็จพระสังฆราช ปุ่น ปุณณสิริมหาเถระ มอบหมายให้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในนครนิวยอร์ก โดยเป็นผู้แทนแม่กองงานพระธรรมทูตของมหาเถรสมาคมแห่งคณะสงฆ์ไทย ไปปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์กในการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมงานพระพุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้มีชาวพุทธจากเมืองและรัฐต่างๆ มาขอปรึกษาและขอความสนับสนุนในกิจการพระศาสนา ศาสนกิจครั้งนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นงานประวัติศาสตร์ เพราะทำให้เกิดการวางรากฐานพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทไทยในนครนิวยอร์กและในนครชิคาโก ขยายไปทั่วทุกรัฐในสหรัฐอเมริกา ในนามของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวไทยสืบมาถึงปัจจุบัน
จะเห็นว่าเมื่อท่านไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยท่านก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา อยู่จำนวนมากนะครับทั้งที่ประเทศไทยไม่เฉพาะที่ในชิคาโกนะครับแต่คนไทยที่ศึกษาอยู่ใน หลายๆมณฑล หลายๆจังหวัดของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมเองก็คิดว่าทุกคนที่มาพบท่านเนี่ยก็จะมีความอบอุ่นมีความสุขนะครับแล้วก็มีความ ปลาบปลื้มนะครับใน ธรรมะที่ท่านให้แล้วก็ในเรื่องต่างๆที่ท่านให้ความใกล้ชิดกับพวกเราครับก็ท่านเองก็เหมือน เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นญาติผู้ใหญ่ของลูกศิษย์ทุกคนครับ
ไม่เพียงเท่านั้น ต้นปีพุทธศักราช 2519 เจ้าประคุณสมเด็จและพระสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริการวม 9 รูป ยังได้ร่วมกันจัดตั้ง องค์กรการประชุมสงฆ์ไทยขึ้นอีกด้วย เพื่อปรึกษาหารือในการปฏิบัติศาสนกิจในสหรัฐอเมริกาให้ชอบด้วยกฎหมายและพระธรรมวินัย เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวโลก ให้สอดคล้องเป็นแบบฉบับอันเดียวกัน และได้รับอนุมัติจากทางการสหรัฐอเมริกาให้ใช้ชื่อว่า สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ท่าน เป็นสมณะ ที่ถึงพร้อมด้วยในการครองตน ครองคน และครองงาน ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งทางโลกและทางธรรม ในการ ครองตน พระคุณเจ้า ท่านเป็นสมณะ ปฏิบัติ อย่างงดงาม เพียบพร้อม ทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ในการบริหารศาสนกิจ ท่านยึดมั่นในหลัก คุณธรรม ครอบคลุมทั้ง พรหมวิหารธรรม อิทธิบาทธรรม สังคหวัตถุธรรม และสัพปริสธรรม ในการบริหารงาน นอกจากนี้ท่านยังได้ยึดถือ หลักของธรรมาภิบาล ดำรงอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เป็นแบบอย่างที่ดี ประการสำคัญ ท่านปฏิบัติกรณียกิจหลายอย่างหลายประการ ซึ่งเป็นการตอบสนองคุณแก่สถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ในการครองคน ท่าน ครองใจคนทุกระดับ
จวบจนได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 ขณะดำรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมวชิรญาณ และวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 ได้รับพระราชทานเลื่อนเป็นพระพรหมวชิรญาณ และย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2545 เจ้าประคุณสมเด็จมีปณิธานอย่างแรงกล้าในการเผยแผ่ธรรมะเพื่อดับทุกข์และสร้างสุขในใจให้แก่พุทธศาสนิกชน วัดยานนาวาจึงมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งศาสนกิจหลัก ด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระ รวมถึงการแสดงพระธรรมเทศนา การปาฐกถาธรรม การสนทนาธรรม การอุปนิสินกถา ตลอดจนการเผยแผ่สื่อธรรมะ การจัดบรรยายทางวิทยุและโทรทัศน์ หนึ่งในนั้นคือการก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ
สถานีโทรทัศน์ พุทธศาสนาเนี่ยซึ่งในขณะนี้ออกอากาศไปทั่วโลกนะครับก็เป็นความคิดริเริ่มของท่านอย่างแท้จริงนะครับที่ทราบอย่างนี้เพราะว่าท่านเองเคยคุยกับผมตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่มีสถานีโทรทัศน์นะครับแล้วผมเองผมคิดว่าอันนี้ก็ตรงนะครับเพราะว่าสื่อต่างๆเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการที่จะทำให้คนเข้าถึงศาสนาได้โดยเฉพาะคนยุคใหม่นะครับ
นอกจากนี้ยังมีการก่อตั้งโรงพิมพ์ที่คณะสงฆ์สามารถดำเนินการเองได้ในการจัดทำหนังสือ วารสาร สิ่งพิมพ์ต่างๆ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแผ่ธรรมะช่วยค้ำจุนใจให้แก่พุทธศาสนิกชน
ถือว่าท่านเป็นพระเถระอีกรูปหนึ่งนะครับที่มี ความสามารถในด้านการแต่งกลอนแต่งกาพย์แต่งฉัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเขียนสื่อถ่ายทอดธรรมะผ่าน สาระคติธรรมผ่านเรื่องของ องค์ความรู้ต่างๆนิตยสารวารสารเผยแพร่ธรรมะตรงนั้นท่านมีความสามารถ ในช่วงที่ผมสนองงานอยู่ก็ได้รวบรวม บทวารสารท่านเขียนในหนังสือ ต่างๆมากมายทั้งในหนังสือพิมพ์หนังสือ พุทธจักรเสียงมหาจุฬาต่างๆเหล่านี้ท่านก็เคยเป็นผู้รวบรวมเขียนถ่ายทอดและบทกลอน ที่ท่านถ่ายทอดเป็นภาษาง่ายๆให้คนได้รับรู้ก็มีเยอะ
ไม่เพียงแต่สื่อช่องทางต่างๆเท่านั้น แต่สมเด็จพระมหาธีราจารย์ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมาก ขณะดำรงสมณศักดิ์พระพรหมวชิรญาณ ท่านจึงได้ก่อตั้งโรงเรียนปริยัติธรรม พรหมวชิรญาณ แผนกสามัญศึกษาขึ้น เพื่อขยายโอกาสให้พระภิกษุสามเณรได้รับการศึกษาในวิชาสามัญ อันจะเป็นพื้นฐานในการเรียนพระปริยัติธรรมในระดับสูง และยังเป็นพื้นฐานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้น หากแต่เจ้าประคุณสมเด็จยังเป็นพระนักสร้าง นักพัฒนาวัดไทยในต่างประเทศอีกด้วย เจ้าประคุณสมเด็จเป็นผู้ก่อตั้งวัดธรรมาราม นครชิคาโก มลรัฐอิลลินอยส์ ซึ่งเป็นวัดแรกในสหรัฐอเมริกาที่มีการสร้างพระอุโบสถผูกพัทธสีมา สร้างวัดพุทธาวาส ฮิวสตัน มลรัฐเท็กซัส สร้างวัดพุทธรังสี ไมอามี มลรัฐฟลอริดา ปีพุทธศักราช 2545 ได้รับเลือกจากพุทธบริษัทในสหรัฐอเมริกาให้เป็นประธานโครงการการสร้างวัดนวมินทราชูทิศเฉลิมพระเกียรติ นครบอสตัน มลรัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของคณะสงฆ์ไทยในต่างประเทศ รวมถึงวัดนวมินทราชูทิศ เมืองลียง ฝรั่งเศส ซึ่งแต่ละวัดก็มีความสวยงาม ถึงพร้อมด้วยศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ไทย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความเจริญของพระพุทธศาสนา โดยเจ้าประคุณสมเด็จมีความมุ่งมั่นที่จะให้พระพุทธศาสนาประดิษฐานอย่างมั่นคงในประเทศสหรัฐอเมริกาและในทวีปยุโรป ซึ่งเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาล มีพลเมืองเป็นจำนวนมาก ขยายโอกาสให้มีผู้เข้าถึงธรรมะเพื่อช่วยดับทุกข์ ปลูกสุขในใจให้แก่พุทธศาสนิกชนในวงกว้าง ในยามปกติสุข ท่านไม่เคยหยุดพัฒนาตนเอง ไม่เคยหยุดเผยแผ่พระพุทธศาสนา และแม้ในยามบ้านเมืองเกิดภัยธรรมชาติ ท่านก็ไม่เคยวางเฉย
น้ำท่วมในต่างจังหวัด ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน แม้กระทั่งในต่างประเทศ ลาวกัมพูชานะครับ ท่านก็ไปช่วยเหลือ แม้กระทั่ง ลงเรือไปกับเจ้าหน้าที่ไปกับพระภิกษุสามเณรนะครับ ลงเรือไปตาม หมู่บ้านตามวัดที่น้ำท่วมเนี่ยท่านก็เอาสิ่งของไปมอบให้
รวมถึงสถานการณ์เลวร้ายที่กำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลก ท่านก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม มอบอาหาร เครื่องอุปโภค และให้กำลังใจ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19
แต่ยังไงก็ตาม พระพุทธเจ้ามีวัคซีนตัวเดียว ที่ ให้มาแล้วเนี่ย สามารถที่ใช้ได้ตลอดเลยนั่นก็คือ สติวัคซีน เป็นผู้มีสติ สติมาปัญญาเกิดตัวปัญญานี่สำคัญที่สุด ปัญญาปฏิปโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดยานนาวา ท่านทำท่านเผยแผ่ ท่านเป็นแบบอย่างเพื่อปูทางให้ธรรมะของพระพุทธได้ก่อสุขคลายทุกข์ในใจพุทธศาสนิกชนเรื่อยมา จนเมื่อการเวลาเดินทางมาถึงวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เลขาธิการมหาเถรสมาคมได้นำเรื่องที่สมเด็จพระสังฆราชได้แจ้งต่อที่ประชุมทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดให้สมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้งให้สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดยานนาวาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป ณ วันนี้เจ้าประคุณสมเด็จจึงมาทำหน้าที่ส่งมอบความเกษมแห่งธรรมยังสถานที่แห่งนี้ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวัดโพ ซึ่งเป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยสร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยา จัดเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งทั้งยังเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศด้วยเนื่องจากเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนงและทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกด้วย ภายในยังมีวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์โดยมีขนาดเท่ากับพระอุโบสถ มีพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลพระวิหารพระอุโบสถพระเจดีย์ที่ล้วนแล้วแต่วิจิตรงดงามและทรงคุณค่าทั้งสิ้น
ในโอกาสที่ ท่าน ได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนนี่ครับ พวกเราชาวอุบลก็ยินดีมากๆทั้งชาวพุทธและท่านพระภิกษุและนักบวชทั้งหลายของชาวอุบลนี่ภูมิใจกับตัวท่านมาก
เจ้าประคุณสมเด็จทุ่มเททั้งกายและใจในการปฏิบัติศาสนกิจ ทั้งทางด้านการปกครอง การศึกษา การเผยแผ่ และการสาธารณูปการ ตั้งแต่บรรพชาสามเณร อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนา ท่านได้ปฏิบัติศาสนกิจตามหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด เป็นพระเถระผู้สงเคราะห์โลก เป็นพระนักพัฒนาโดยแท้ เพราะท่านส่งเสริมการพัฒนาทุกด้าน เสียสละความสุขของตน เพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นตลอดมา การมอบความสุขให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ก็เห็นค่าควรแก่การสรรเสริญยิ่งแล้ว แต่จากสิ่งที่สมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้ลงมือปฏิบัติมาหลายทศวรรษ กลับมากกว่านั้นหลายเท่านัก เพราะไม่เพียงแต่พุทธศาสนิกชนชาวไทย หากแต่ท่านคือพระมหาเถระที่มอบความสุขเกษมสำหรับชาวโลกโดยแท้จริง
พระพุทธเจ้ามีวัคซีนตัวเดียว ที่ ให้มาแล้วเนี่ย สามารถที่ใช้ได้ตลอดเลย นั่นก็คือ สติวัคซีน เป็นผู้มีสติ สติมาปัญญาเกิด ตัวปัญญานี่สำคัญที่สุด